เทได้ผมแก๊ส ศูนย์ เค นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการหา Sword Token นะครับผมเพื่อแลกดาบทองในอีเวนต์จำกัด ห้า วันนี้นั่นเองนะครับผมถ้าอยากรู้แล้วว่าทำไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องแก๊ส ศูนย์ เค แล้วเราไปดูกันเลยนะครับหยุดฟังสักแป๊บนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่สามารถ AFK ฟาร์มได้หรือว่ามีระบบ auto เนี่ยผมขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับซึ่งเหมือนว่าเรานะครับผมมีมือถือเพิ่มมาอีกหนึ่งเครื่องเลยนะครับซึ่งข้อดีและความสามารถของ UgPhone นะครับผมคือสามารถปล่อยฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าจอไว้ตลอดเวลานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าไฟประหยัดค่าเน็ตแล้วก็ป้องกันการแบตเสื่อมไปด้วยนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสามารถเลือกสเปคได้ตามใจชอบได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมราคาเนี่ยอาจจะสูงแพ็คเริ่มต้นสักหนึ่งเท่านะครับผมแต่ว่าสเปคของเครื่องเนี่ยสูงกว่าถึงสามเท่าเลยนะครับใครสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UgPhone นะครับผ่านลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก็ก่อนเข้าเนื้อหาคลิปนะครับผมก็ฝากร้านชานมหวานเย็นนะครับสำหรับคนที่อยากจะกด game pass แบบ anime eternal นะครับผมรวมถึงบริการรับฟาร์มแบกดันแบก raid ต่างๆนะครับผมรวมถึงจำหน่าย Robux แท้แบบกลุ่มแล้วก็รับฟาร์มผ่านเว็บไซต์ด้วยนะครับผมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคนะครับผมก่อนจะไปดูเนื้อหาคลิปว่าฟาร์ม Sword Token ยังไงให้เยอะๆนะครับผมแนะนำทุกคนนะครับผมไปดูคลิปเพิ่ม drop ก่อนนะครับเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยมันต้องใช้เรื่องของการเพิ่ม drop มาช่วยเพื่อให้การ drop ของมันเนี่ยเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้ายังไม่ดูคลิปเพิ่ม drop ก็ไปดูก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาดูคลิปนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วมาพูดถึงว่าไอ้ Sword Token เนี่ยหายังไงนะครับซึ่งมันจะมีทั้งหมดเนี่ยสี่อย่างนะครับผมในการหา Sword Token ได้เยอะๆนะครับอย่างแรกที่นำเลยคือการลง raid นะครับผมลง raid Restaurant นะครับผมหรือว่า raid โลกสองนะครับถ้าใครได้เลข speed คูณสามไว้เนี่ยจะคุ้มค่ามากนะครับผมเพราะว่าลงหนึ่งครั้งเนี่ยมันได้ reward คูณสามเลยแต่ว่ามันก็ใช้กุญแจเนี่ยสามชิ้นเช่นกันนะครับผมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยการลงแบบคลาสสิกกับ speed คูณสามเนี่ยรางวัลสุดท้ายแล้วนะครับผมมันก็ได้เท่ากันอยู่ดีแต่มันจะอยู่ที่ช่วงเวลานะครับผมซึ่งการลงแบบคลาสสิกเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับผม หนึ่งพัน wave ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับผมแต่ว่าถ้าใครแบบว่าได้ซื้อคูณสามไว้เนี่ยก็ลงสิบห้านาที หนึ่งพัน wave เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าได้รางวัลเนี่ยเท่ากับคลาสสิกสามรอบเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครซื้อ speed ไว้ก็จะฟาร์มเร็วหน่อยนะครับผมประหยัดยา buff หน่อยนะครับผมใครซื้อได้ก็ซื้อนะครับผมหรือว่าใครจะซื้อ speed คูณสองก็ได้นะครับผมมันใช้ Exchange Coin ในการซื้อนะครับหนึ่งวันนะครับผมที่ลงประมาณสามรอบเนี่ยหรือว่าถ้าใครมีกุญแจมากกว่าสามดอกเนี่ยก็สามารถลงเพิ่มได้นะครับผมมันลงได้ตามกุญแจนะครับแต่ว่ามันจำกัดกุญแจเนี่ยซื้อแค่สามดอกต่อวันนะครับซึ่งสามดอกเนี่ยถ้าตีกลมๆนะครับผมได้หนึ่งวันเนี่ยประมาณ สี่หมื่น ชิ้นสลับ Sword Token นะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อ raid แรกที่แนะนำในการลงหา Sword Token นะครับต่อมาจะเป็น raid โลกสี่หรือว่า raid Curse นะครับซึ่ง raid นี้ก็จะ feel เดียวกับ raid Restaurant หรือว่า raid โลกสองเลยนะครับผมก็คือลงไปเนี่ยเพื่อหา Sword Token นะครับผมอัตรา drop เนี่ยมันอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครซื้อคูณสามไว้ก็จะ save ยา drop ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ประหยัดเวลาพอสมควรเลยนะครับซึ่งดันนี้นี่ที่ผมลอง test มาดูเนี่ยมันได้ประมาณสัก สองถึงสามหมื่น ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่า rate drop เนี่ยอาจจะน้อยกว่าดันสองนิดนึงนะครับผมแต่ว่าจำนวนเนี่ยประมาณเดียวกันนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยหนึ่งวันของดันเนี่ยถ้าแบบว่าตามกุญแจสามดอกเนี่ยจะได้แค่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น นะครับผมแต่ว่าลงไว้ก็เป็นการดีนะครับเมื่อกี้ที่พูดไปตั้งสองดันนะครับผมคือยังไม่รวมที่เราเนี่ยนำนำ buff มาแลก Exchange Coin แล้วก็ นำ Exchange Coin เนี่ยมา turn กลับเป็นอ่า Sword Token นะครับผมเนี่ยคือยังไม่นับนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะได้จากส่วนนี้อีกค่อนข้างหลายหมื่นเลยนะครับผมต่อวันนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะได้เยอะหน่อยนะครับผมทั้งสองดัน แล้วก็วิธีที่สามนะครับผมก็คือการลง Rift Raid นะครับซึ่ง Rift Raid เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าแบบแค่ไปลงหาเศษประดับใช่ไหมไม่ใช่นะครับผม Rift Raid เนี่ยได้พวก Sword Token ที่ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าแบบว่า Rift Raid มาทุกๆชั่วโมงแนะนำแนะนำว่าให้ลงไว้นะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผมมันได้เรื่องของ Sword Token โดยตรงสามารถนำมาสุ่มเพิ่มเติมได้ แล้วก็สองนะครับผมมันได้เรื่องของเศษประดับ สามารถนำเศษประดับเนี่ยมาแลกเป็น Jewelry Coin นะครับผมตรงนี้เลยนะครับนะครับผมสามารถนำเศษประดับเนี่ยมาแลกเป็น Jewelry Coin นะครับผมแล้วก็กดมาตรง shop นะครับแล้วสามารถนำ Jewelry Coin นะครับผมมาแลกเป็นคริสตัลแดงได้อันนี้เลยนะครับผมเพราะว่าอะไรถึงแลกคริสตัลแดงนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผมการได้ Venom Strike หรือว่าทำสามดาว Venom Strike เพื่อแลกดาบทองเนี่ยมันสามารถที่จะนำเรสคริสตัลสีแดงนะครับผมบวกกับดาบ Mystic ยี่สิบ เล่มเนี่ยมาขึ้นเป็น Venom Strike ได้นะครับผมอันนี้คือหลายคนไม่รู้นะครับผมหลายคนอาจจะแบบพลาดไปนะครับคือมันใช้แค่คริสตัลสีแดงเนี่ยแค่ ห้า ชิ้นนะครับผมแล้วก็แล้วก็การเปิดซอสของเราเนี่ยมันได้อ่า Mystic เนี่ยล้นอยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นแนะนำว่าเก็บ Mystic ไว้นะครับผมแล้วก็มาแลก Venom Strike ได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็จะแบบว่าทั่วไปเลยก็คือการ AFK ตาม map นะครับแนะนำว่าตรงนี้นะครับผมไว้ใช้ทำเวลาที่เราเนี่ยไม่อยู่หรือว่า AFK ไปแล้วหรือว่าเคลียร์ทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับผมหรือว่ารอ Rift Raid รอบใหม่นะครับผมแล้วก็มา AFK ตาม map ตรงนี้ได้นะครับซึ่งจุด AFK ก็จะแนะนำเป็นจุด สี่ ตัวตรงนี้เลยนะครับผมก็คืออ่าจะได้ Sword Token เนี่ยแต่ละตัวนะครับผมโอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมได้ หนึ่งถึงห้า ชิ้น แล้วก็ตรงนี้เนี่ยส่วนตัวก็แนะนำว่าใส่แค่ aura drop ก็พอนะครับผมไม่ต้องแบบว่าใช้น้ำยา drop หรือว่าใช้อาหาร drop นะครับเพราะมันเปลืองนะครับผมตรงนี้แค่แบบว่าคั่นเวลารอ Rift Raid ระหว่างวันนะครับผมหรือว่าจะแบบไปนอนแล้วก็ AFK ตรงนี้ไว้ก็ได้เช่นกันนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยส่วนตัวก็แนะนำว่าขยันลง Rift Raid นะครับผมหรือว่าไอ raid ทุกๆ ลงท้าย สิบห้า ทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ไปโฟกัสตรงนั้นได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาลงทั้ง Restaurant Raid แล้วก็ Curse Raid ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการหา Sword Token นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมผมรีบมาทำเพราะว่าหนึ่งเลยคือหลายคนเนี่ยกังวลว่าอาจจะแลกไม่ทันสำหรับการนำ Venom Strike สามดาวมาแลกเป็น Golden Venom Strike ตรงนี้นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยพยายามทำตามที่ผมบอกนะครับผมก็คือเก็บ raid ทั้งสอง raid ทั้ง Restaurant ทั้ง Curse แล้วก็ loop Rift Raid เนี่ยทุกๆชั่วโมงแล้วก็ถ้าแบบ AFK เนี่ยก็มา AFK ตรงอ่ามอนสี่ตัวหลัง map นะครับผมแค่นี้นะครับผมใน ห้า วันเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าใครสามารถทำได้แบบต่อเนื่องเนี่ยแลกทันแน่นอนนะครับแต่สำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งมาเริ่มเล่นแล้วก็แลกไม่ทันเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับผมเพราะว่าเอ่อถ้าลองมาคำนวณดูแล้วเนี่ยเราใช้ Venom Strike สามดาว buff เต็มเนี่ยมัน damage อยู่ที่ประมาณ สามสิบหก นะครับแล้วก็ Golden ไอ Venom Strike เนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด มันห่างกัน สอง หน่วยก็จริงนะครับผมมันเห็นผลไหมมันเห็นผล แต่ว่าถ้าไม่ทันจริงๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเกมเนี่ยมันก็อัปเดตเรื่อยๆ มันเพิ่มระบบต่างๆมาทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับผมที่มันให้เวลามา ห้า วันสำหรับคนที่แบบว่า ทำไม่ต้องไซส์สามดาวตรงเนี้ยมันเพื่อที่จะแบบว่าเป็นโบนัสสำหรับคนที่แบบว่าทำสามดาวไว้ก่อนเฉยๆนะครับผมเพราะว่าภายหลังเนี่ยมันก็มีอัปเดตระบบเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยทำไม่ได้ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับผมตามทันเล่นทันเล่นสบายแน่นอนนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าได้ประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องแก๊ส ศูนย์ เค ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณการ support ทุกทางเลยไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปกดไลค์กด sub sub สมาชิกหรือว่า donate นะครับผมต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็พิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับงั้นผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย